จุ่มหนึ่งครับผม กำลังแทง เจออีกแล้วครับพี่น้องผม โอ้ยงามแฮง เป็นแถวไปเลยหลุนหัวกระสุนครับผม
หมู่หนึ่ง
โอ
หมู่หนึ่ง้ ใส่กันเนาะ
ย อ้าว หามือไปแซมนี่เลย บรรยากาศน้ำไหลครับพี่น้อง แต่ขามน้ำหวยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาเบิร์สกูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศเราต่างประเทศครับผมกับพวกเราบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า
มื้อนี้กับพาพี่พ่อน้องมาเลาะหาเห็ดปัวคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
กับมาไม้ทางบ้านน้องเมฆครับผมในเขตตำบลในคาอำเภอทรีจังหวัดอุบลเนาะครับ ผู้รุ่นน้องบ่าวคอนแม่แซมมาเลยครับมาสิโศกสิมานไปได้ครับผมเมื่อวานนี่ก็ไปปลาน้องจองเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ก็ได้สองหมู่ครับพี่น้องปลาน้องจองกำลังเริ่มออกอีกเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าการสิออกออกหน่อยออกหลายกับบุหูเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้ไปลุ้นน้ำกันครับผมมาหอดไม้กับซ้ำเก้าครับตีสามกว่าๆครับผม ไปกันเลยครับ
ไปจ้า
เห็ดปวกอีกครับผม งัดอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ฝนตกใส่ จนโมโหว่าเห็ดปวก ครับ บ้านคือเก่าเนาะ
บานคือเก่า ถ้าดึงเอาได้บ่ได้
ได้อยู่ดินลม จุ่มหน่อยพุ่น
ใช่ล่ะ
ตะเปาะ
น่ะขนาดนี้ยังแนมบ่เห็น
ทับพุ่นอีก แต่เหี่ยงไปในข้างเป็นขาวๆแล้วเนาะแต่มี
จ้า
จูมเพิ่นนี่
เหงายาง หากใหม่
พริก โอเค เข้าไปเลย
ผลตอนค่ำได้นี่เนาะ
แม่น
เพราะว่ามาตอนเช้าบ่เห็น
พริก กำลังแทง
หยิบได้เลยเหรอได้
เห็นปะ ตรงนอนคุณป้าไปมึงจริงพี่
นี่เอาดอก
ให้ป้าไปก่อน งัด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 
ได้อยู่บ่คะ
เอาค้อนไหนอยู่บ่
แม่น ดินพลม น่ะ เหยียบได้ล่ะ
ดอกใหญ่
ว้าว สวยแท้ดอกนี่
หัวทวน
ดอกหน้าเพิ่น
เอากระตาไปพี่ให้น้องมึงนะ
น่าได้แกงหนึ่งล่ะ
ครับพี่น้อง ได้แกงครับผมลุ้นน้ำกันไปอีก ก็บ้านอีกจุ่มนึงครับผม เพิ่นเริ่มสิเบิดแล้วบ่แม่แซม เพิ่นคือบ่คือมื้อนั้นแต่เนาะ
บ่เบิดดอก เกิดใหม่เรื่อย อะ
เป็นจุ่มอีกแล้ว
ต่ออีก
โลกก็เลยบ่แม่แซม
แม่นพอลกได้
ดินโลมให้เนาะ ปั๊บปั๊บเลย
เก็บเลย
จุ่มนึงครับผม กำลังแทง ครับผม แจงเอาไม่แซมเนาะ
จ้า
เก็บอยู่ดีฝนตกห่ำ <laughs> แรงกับผม ฝนตกเสาลุยต่ออีกครับผม อ่ะไปทางคุณอีกครับ
สองดอก
เปิดปีอีกเนาะแม่แซมเนาะ
หลุดไปแล้ว
ฝนตกแห้งบ่
แม่นจัก
ดึงเอาเลย
บาน
คุณอีกครับผม จุ่มดีกว่า ดึงง่ายขนาดฝนตกใส่ อ่ะจัดการมาเลย ไม่แคมสองดอก อ่ะกำลังแท่งบัน เมื่อวานห้องเขาป่ากับมันอยู่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ป่าน้องจองครับหวาน มื้อนี้มารอเบิ่ง ไม้เก่าอีกเนาะ กำลังแทงขึ้นมาอีกไม้เก่า
เขารอแค่เลยดินะ
นะ
<laughs>
ดอกกำลังแทง หัวกระสุนเล็กๆแต่ว่านี่เข้าไป ไปสองหมู่เนาะไม้บ้านน้องจอง
จ้ะ
แล้วก็ได้เฮ็ดหยังอีกเฮ็ดกอ
เห็ดกอแน่ อืม
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีนะ ต้มไว้ ทางพี่ครับผม ทางนี้ที่คืออยู่
เนาะ ดอกซ้ำนี่ไข่เนาะ
อ่ะ กระเป๋าขอดใหญ่ๆเบิ่งก่อน รุ่นหัวกระสุนครับ จัดการได้ไหมจ๊ะ ขึ้นอีกกี่ล็อกบางวันวะ
กระสุนเล็ก
ทางพี่ก็มี นั่น ผู้ดีคำเลย ดอกไม้พุ่น
เจอ <laughs> จงไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
เอาแต่ดอกอ้วน เที่ยงมากเลยใหญ่เลย
อืม มันไปได้ในขี้ดินที่หวานบ่
<laughs> เอาทางหลังก่อน โอ้เกลือมันก็ตาต่างถือ แกงนี่ก็แซ่บขนาดเราไปเตรียมเนาะ
จ้ะ
แกงสามเทื่อแล้วครับพี่น้อง ปีนี้
พอกินอยู่
หวาน
กินบ่เบื่อ
บางคนก็มักแต่เห็ดปวกนี่ละ ก้อยก็แซ่บเนาะ
จ้ะ น้อยๆแต่ว่าขายาว ไป
อืมตั้งแต่มันเป็นปวกเนาะ
แม่น หม้องล้มบ่เหรอ
เฮ้ย อึ๊บ อ่ะลอง ไป ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องผม โอ้ยงามแฮง เป็นแถวไปเลยหลุนหัวกระสุนครับผมโอ
แม่นเลย หมู่
้
ไก่กันเนาะ
ย แม่นๆครับ
อืม
เปิดใบตองออกไหมแท่ง
อืม อ้าว อ้าวหมู่นี่เอาไว้ก่อนบ่
อ่ะโฟกัสก่อน
เนาะ
อ่ะ เอาตัวนี้มัน เป็นเงาเลย ว่ามันเฮ็ดปวกเกยหน่อย
เป็นน้ำหม่องเด้บางหม่องก็ดอกบ่ใหญ่เนาะ
โอ้ย แม่น เมื่อวานเราว่าแต่เบิดเราเลยบ่ได้มาเบิ่งเนาะ
จ้า
เลยไปเบิ่งป่าน้องจองครับ แต่ว่าป่าน้องจองก็ เห็นสองหมู่ ออกบ่ทันหลายบ่แม่แซม ดอกไทรก็บ่มีเนาะหวาน
เห็ดสิออก ใน เลาะห้วยเลาะร่องไกลๆก่อน
เลยกลับมาเบิ่งสายเก่าอีกครับมื้อนี้
น้ำปลาเห็ดเพิ่นสิบ่ทันออกปานใด
แม่นโอ้ กำลังแทง
อืม อืม มื้อแลงขึ้นเด้
เนาะ ตัวบ่าวคอนมาเบิ่งอีกเด้อ
สิเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นนี่ล่ะก่อน
อืม เอาบ่ดอกนี้เอา
เอาพี่
มีแต่หัวกระสุนเล็กๆ
อืมถู ได้จั่งซี้ไคอยู่เนาะ
แม่น
ดอกใหญ่เพิ่นนี่ อะ ทางพี่บัดนี้
จูงหน่อยปลาไปเลย เอาแต่ดอกอ้วนๆเพิ่นเดี๋ยวหาใบไม้มาโปกไว้ จื่อได้บ่น้อ
<laughs> ได้เป็นดอนอยู่ มาทางพี่
ดอกโปกไว้ โปกไว้ก่อน
ดอกเห็ดก็น่ารักแฮะ
คุณนานี่เลย ตัวหมูหูล่ะ ลุยเลยไม่แซ่บหมาน โอ้ยพี่น้อง
มุมนี้ ใหญ่ขึ้นมาแหน่น้อยนึง มาหันมินิแฮะ
ดอกขาวเนาะ
เป็นดอกขาวของ มันเกิดในหากใหม่
ใส่มือแม่แซมนะจุ่ม
บ่
แม่น จุ่มน้อยๆ
น้อยกระจิตริด
มื้อนี้บ่าวคอนย้านได้แกงอีกบ่จัก แกงให้แซ่บยามนั้น ใส่กับผักขะแยงมันครับบ่มี บ่ใส่ผักขะแยงใส่ผักอิหยังก็เพิ่นว่า ผักสะไลบ่แม่แซม
แม่นผู้มัก เพิ่มขมนิดหน่อยเนาะ
หอม แม่น ผักสะไลก็มีกลิ่นของเพิ่นเดะความหอม ผักไสไล
เอาดอกจุ่มมาก่อนอันนี้ คือทรงบานนี่
มาหน่อยนี้ล่ะ
ถ้าฝนมาตกหามันก็สิไข่อยู่เนาะ
แม่น ไปทางผู้นี้ครับพี่น้อง อ้าว หามือไปแซมเด้อ ไต่ ไต่เสียมนะ โอ้ยตก
มันแม่นดอกเห็ดอยู่บ่
ฝนตกใส่หลายจนบ่รู้เฮ็ด ใหม่ออกนะ เปิดใหม่ออกนะ
เอาดอกนี้ก่อน
ซื้อดอกน้อยๆเพิ่นนะ เอาทางนี้ จะเดินหน้า โอ้
นี่
หาก็ใหม่
แม่น บ่ค่อยได้เหยียบเด้อ
ดีดอกนะ เอาไปก่อนนะ
ไป
ขาเหงา
เปื่อย
เปื่อยละ
เอาพี่ เอาแต่ดอกใหญ่ มินิจงไว้ก่อน
แจ้งแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องบัดนี้บ่าวคอนก็สิพาไปพี่น้องไว้กับบ้านล่ะครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับผม อยู่บ้านเนาะครับเนาะว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม ครับพี่น้องผลงานบ่าวคอนมื้อนี้เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
เฮาไปเบิ่งในป่ายางมาเบิ่งในดอนวัดก็บ่มีเนาะ
จ้า
ก็เลยแวะมาปิดคลิปอยู่บ้านครับผม
ดอกเห็ด
ไปตอนตอนดอกเห็ดตุปุ
เห็ดตะเปาะ
กำลังเกิดมาอีกเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
แต่ว่าดอกบานเพิ่นก็อยู่ทางล่างเนาะ
ดอกบานก็ได้อ้อหนึ่งนี่ละส่วนมากก็จะเป็นดอกจูมเนาะ
แม่นลัง แม่นลังดอกก็บ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
จ้า
เพราะว่าแยกกันย่างหาครับพี่น้องโอ้ประมาณของบ่าวคอนมื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อครับดอกจูมเพิ่นบ่าวคอนเบิ่งไกลๆดอกเห็ดตะเลาะตะแหละเลยเนาะแม่แซม
จ้าดอกซ้ำนี่แล้วพอดีแซ่บบ่คน
โอ้ครับ แม่นครับผม
แกงสดหอนๆบาดนี้ว้าย
แม่น บ่าวคอนก็จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าเบิดสุผู้ทุกคนครับหรือว่าน้องนงลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เลยครับผมบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าคงรู้ไหมเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
บ่าวคอนแม่แซมไปไทยครับคลิปนี้ขอยุบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม